วิธีการเล่นบทบาท MATCHMAKER หรือนักจับคู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro นักจับคู่จะมีวิธีชนะเป็นของตนเอง โดยมีเงื่อนไขการชนะถ้าผู้ที่ถูกเลือก อยู่รอดเป็น1ใน 3 คนสุดท้าย นักจับคู่จะเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว โดยการเล่นนักจับคู่ให้ทำดังนี้ในทุกๆคืน ผู้ดำเนินเกมจะเรียกนักจับคู่ให้ลืมตา และแจ้งนักจับคู่ว่าเลือกได้กี่คนจำนวนของผู้ที่ถูกเลือกจะเท่ากับจำนวนมนุษย์หมาป่าตอนเริ่ม จากนั้นให้นักจับคู่เลือกเป้าหมายตามจำนวนที่กำหนด โดยจะเป็นใครก็ได้ และผู้ที่ถูกเลือกจะไม่รู้ตัวว่าถูกเลือก ในกรณีที่นักจับคู่ยังไม่ถูกกำจัด ถ้าผู้ที่ถูกนักจับคู่เลือก คนใดคนหนึ่งถูกกำจัด ผู้ที่ถูกนักจับคู่เลือก คนที่เหลือจะถูกกำจัดไปด้วย แต่ถ้าเป็นกรณีที่นักจับคู่ถูกกำจัดก่อนจบเกม หากผู้ที่ถูกนักจับคู่เลือก ไม่ว่าใครถูกกำจัด ผู้ที่ถูกเลือกที่เหลือจะไม่ถูกกำจัดไปด้วย และนี่คือบทบาทนักจับคู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ